สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใหญ่เล็กไม่สำคัญอ้วนพาทัวร์บ้านพ่อตาแม่ยายที่เกาหลีขอแค่เรารักกันอ้วนรังสิตยกครอบครัวหนีโควิดไปปักหลักอยู่ที่เกาหลีใต้บ้านมะม่วงหรือปาร์คฮยอนซอนภรรยานางแบบล่าสุดเผยคลิปที่เกาหลี home tour บ้านคุณพ่อคุณแม่ของมะม่วงครั้งแรกเป็นตึกริมถนนหลายชั้นโดยบริเวณข้างล่างให้เช่าเป็นทั้งร้านอาหารทำอาหารข้าวกล่องร้านตัดผมชั้น 2 เป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษชั้น 3 ก็ให้เช่าชั้น 4 เป็นบ้านพ่อตาแม่ยายวิวสวยแถมชั้นดาดฟ้าพ่อตายังปลูกผักไว้เยอะมากและมีพื้นที่เก็บของพร้อมทั้งยังพาดูในบ้านหนุ่มอ้วนยอมรับว่าอยู่ที่นี่ไม่เคยได้พักท้องเลยเดี๋ยวกินข้าวกินขนมกินแซนด์วิชมะม่วงบอกต้องดูแลแขกเป็นอย่างดีเป็นมารยาทสามีหยอดหวานภรรยาว่าบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรก็เล็กๆธรรมดาแต่บ้านหลังใหญ่หรือเล็กไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเรารักกันหรือเปล่าพร้อมกอดจุ๊บภรรยาจนมะม่วงเขินเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ